ล่าสุดลุงพลร่วมดำนากับชาวบ้านกกอกลั่นห่วงแม่น้องชมพู่ ป้าแตนยังหวังคืนดีน้องสาว ลุงพลโผล่ร่วมลงแขกดำนาสร้างความปรองดองของชาวบ้านกกอกลั่น ยังเป็นห่วงแม่น้องชมพู่ ป้าแตนยังหวังคืนดีน้องสาวถ้าตำรวจจับลุงพลบอกเลยว่าจับแพะ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ทุ่งนา ในบริเวณหมู่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหารนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงน้องชมพู่เดินทางมาร่วมกิจกรรม ดำนาสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อสร้างความสามัคคีให้กับชาวบ้านกกอก ลุงพลมีอาการน้ำตาซึม เป็นห่วงแม่น้องชมพู่เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องก็ยังไม่ได้คุยกัน ซึ่งลุงพลบอกว่าหากพ่อแม่น้องชมพู่มาร่วมกิจกรรม ก็พร้อมที่จะร่วมดำนาด้วย ส่วนที่หายไปหลายวันเพราะไปเดินสายทำบุญสะเดาะเคราะห์ ตอนนี้สบายใจขึ้น ไม่เคยคิดที่จะหนีจากบ้านกกอก ยังรักที่นี่เหมือนเดิม ส่วนเรื่องคดีปล่อยให้เป็นหน้าที่ตำรวจ แต่ส่วนตัวก็ไม่เชื่อว่าน้องชมพู่จะเดินขึ้นไปเอง ส่วนกรณีที่ชาวบ้านได้ยินเสียงหมาเห่าข้างบ้านลุงพล ในคืนวันที่ สิบสอง พฤษภาคม เป็นเสียงหมาเห่าที่ชาวบ้านออกมาช่วยหาน้องชมพู่ทั้งคืน ตอนนี้ตำรวจไม่ได้เรียกสอบปากคำใดๆแล้ว ด้านป้าแตนบอกว่ายังรักน้องสาวเหมือนเดิม แต่ยังไม่ได้คุยกัน ซึ่งล่าสุดที่ไปไหว้พระมา ก็ยังนำพระมาฝากแม่น้องชมพู่ด้วย โดยให้ยายเป็นคนนำไปให้ ตอนนี้ครอบครัวไม่สาบานใดๆ แต่ถ้าตายายเรียกไปคุยกัน ก็พร้อมที่จะไป ส่วนตัวป้าก็ไม่เชื่อว่าน้องชมพู่จะขึ้นไปเสียชีวิตบนจุดนั้นเอง มีการสันนิษฐานในใจหลายประเด็นว่าน้องขึ้นไปบนนั้นได้อย่างไร สุดท้ายหากตำรวจจับลุงพล ป้าแตนพูดได้คำเดียวว่าจับแพะ ชัดเจน โซเชียล เทียบที่จับหนูของน้าแตกับรอยเป็นรูที่สะโพกของน้องชมพู่ ถามมันหายไปไหนแล้ว จากกรณีที่น้องชมพู่เสียชีวิตปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพัก สอง กิโลเมตร ในพื้นที่บ้านกกอก หมู่ สอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งผ่านมาร่วม สอง เดือนแล้ว ยังไม่มีการออกหมายจับคนร้าย ขณะที่คนในครอบครัวของน้องชมพู่ ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลต้องสงสัย ซึ่งเป็นคนในครอบครัวกันเอง จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล ต่อมารายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ทำหน้าที่เป็นพิธีกรได้เปิดรายงานผลพิสูจน์ของนิติเวช โดยระบุว่ารายงานจากการตรวจสอบพบว่า หนึ่ง บาดแผลมีรอยขูดขีดตามร่างกายกระจายเป็นหย่อมๆ สอง บริเวณรอบปากถึงแก้มสองข้าง คอด้านซ้าย ไหล่ซ้ายผิวหนังลอก สาม ไม่พบบาดแผลบริเวณช่องคลอดและทวารหนัก สี่ เอ็กซเรย์ศีรษะร่างกาย ไม่ปรากฏแขนขากระดูกแตกหัก หนังศีรษะไม่ฟกช้ำ กะโหลกศีรษะไม่แตก กระดูกสันหลังคอไม่หัก ไม่พบลักษณะเลือดออก เหนือหรือใต้เยื่อหุ้มสมองและในสมอง เนื้อสมองเริ่มเน่า เนื้อเยื่อใต้ผิวหนังบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณคอไม่ฟกช้ำ กระดูกโคนลิ้น กระดูกไทรอยด์ไม่แตกหัก ไม่พบสิ่งแปลกปลอมในหลอดลมและช่องท้อง กระดูกไหปลาร้าไม่หัก ไม่มีเลือดออกในช่องท้อง ไม่พบการบาดเจ็บ ลำไส้เล็ก โดยสรุปเหตุตายไม่ได้เนื่องจากสภาพศพเน่า ล่าสุดสังคมและโลกโซเชียลได้แชร์ภาพข้อสงสัยนายนรินทร์หลาโพ น้องชายแท้ๆของแม่น้องชมพู่เคยโพสต์เอาไว้ ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาระบุเป็นภาพ คาดว่าใช้จับหนูที่เลี้ยงขายระบุว่ามีใครสงสัยเหมือนเราบ้าง ว่ารูที่ก้นน้องมันเหมือนมาจากอุปกรณ์ตัวนี้ ทั้งนี้ได้เอาภาพดังกล่าวไปเปรียบเทียบสอบถามจำนวนอุปกรณ์เอาไว้ทำอะไร และเชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่อย่างไรบ้าง นอกจากนี้บางคนมองว่าเป็นไปได้หรือไม่ เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ศพของน้องชมพู่เป็นรูที่บริเวณสะโพก วิเคราะห์คดีน้องชมพู่ดับปริศนาบนภูหินเหล็กไฟ ฆาตกรรมหรือว่าตายเองเป็นคดีที่ได้รับความสนใจมากว่าสองเดือนสำหรับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบที่หายตัวไปจากบ้านตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ก่อนอีกสามวันต่อมาจะพบเป็นศพอยู่บนภูเขาซึ่งหลักฐานต่างๆล้วนมืดแปดด้าน จนชวนให้ติดตามว่าท้ายที่สุดแล้วบทสรุปจะเป็นอย่างไร หนึ่ง น้องชมพู่หายไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้า วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ถูกพบเป็นศพวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม โดยศพอยู่กลางป่าบริเวณภูหินเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ สอง กิโลเมตร คาดว่าเพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นาน เพราะสภาพยังไม่อืด สอง ศพของน้องพบรอยขีดข่วนกับต้นไม้ที่ขาสองข้าง ไม่พบบาดแผลอื่นๆ ห่างไป สี่ เมตร พบรองเท้า ถัดไปอีก สี่ เมตร พบกางเกงอยู่ในกอหญ้า และข้างๆกันพบว่าหญ้าล้มคล้ายกับมีคนนอนทับมาก่อน ห่างไป สามร้อย เมตร พบรถของเล่น แต่เสื้อของน้องยังไม่มีคนเจอจนถึงปัจจุบัน สาม พยานรายหนึ่งเห็นว่ามีชายเสื้อส้มสวมหมวกปิดใบหน้าอุ้มน้องก่อนเกิดเรื่อง ช่วงแรกคาดกันว่าจะเป็นคดีล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ แต่ไม่นานผลก็ออกมาชัดเจนว่าไม่มีร่องรอยดังกล่าวซึ่งทางครอบครัว เชื่อว่าน้องถูกบางคนในหมู่บ้าน พาไปทิ้งไว้ในป่าจนเสียชีวิต สี่ ตำรวจเริ่มสอบสวนไปยังผู้ต้องสงสัยในหมู่บ้าน บางรายถูกเพ่งเล็งหลังมีคดีเก่า หรือคดีที่เกี่ยวกับเด็ก บางคนก็หนีคดีมาอยู่ในพื้นที่แต่หลักฐานต่างๆ ไม่มีอะไรมัดตัวผู้ต้องสงสัยกับคดีน้องชมพู่ได้ ต่อมามีการเผยว่าคดีนี้ตำรวจได้สอบปากคำไปเยอะกว่า เก้าร้อย คนเลยทีเดียว ห้า ด้วยความสนใจ จากคนทางประเทศทำให้เริ่มมีเรื่องไสยศาสตร์เข้ามาในพื้นที่ ทั้งพระ คนทรงหมอผี นำมาซึ่งการลงโทษพระบางรูปที่อวดอุตริ และเรื่องลี้ลับก็เริ่มซาออกไป หลังคดีเริ่มจะยืดเยื้อไร้จุดจบ หก ตัวละครสำคัญอย่างลุงพล พี่เขยของแม่น้องชมพู่ซึ่งได้ขึ้นเขาไปกับทีมค้นหาจนเจอศพ รู้สึกเครียดว่าอาจจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัย วอนอย่าตัดสินจากดีเอ็นเอในจุดเกิดเหตุ หรือที่อยู่ในเป้ของน้อง ที่พ่อของน้องฝากให้เอาขึ้นมาตอนตามหา เพราะอาจจะนำไปซึ่งการจับแพะได้ ยืนยัน พร้อมให้ความร่วมมือทุกอย่าง เจ็ด ซ้ำร้ายแม่ของน้องชมพู่ออกมายอมรับอีกว่า รู้สึกสงสัยในตัวลุงพลในประเด็นเช่น ลุงรู้ข่าวที่น้องชมพู่หายตัวก่อนคนที่บ้านจะไปบอก ไม่ปักใจเชื่อไทม์ไลน์ของลุงพลในช่วงที่น้องชมพู่หายตัว หรือสงสัยแม้แต่ทำไม ลุงดูรักน้องชมพู่เกินไปเป็นต้น แปด ขณะเดียวกันลุงพลชี้แจงทุกเรื่องที่ถูกสงสัยได้ดี พร้อมรับว่ายังมีปมคาใจพ่อแม่น้องชมพู่ในคดีนี้เช่นกัน จนเกิดกระแสตีกลับไปที่พ่อแม่ โดยโลกโซเชียลส่วนใหญ่มองว่าลุงพลไม่ได้มีพิรุธใดๆตามที่ถูกกล่าวหา เก้า ประเด็นที่หลายคนคาใจบ้านน้องชมพู่มีมากมาย ซึ่งประเด็นหลักก็คือการที่รีบเผาศพน้องชมพู่และเสื้อผ้าน้องไปเกือบหมด ซึ่งแม่ชี้แจงว่าศพน้องถูกชันสูตรมาสามโรงพยาบาล และได้รับอนุญาตให้เผาได้แล้ว ส่วนการเผาเสื้อผ้านั้นญาติให้ทำตามประเพณี สิบ อีกหนึ่งปมที่ถูกสงสัย กรณีพ่อน้องชมพู่อ้างว่าวันที่น้องหาย พ่อออกไปนาตอน เจ็ดโมงสามสิบ มีพยานพบเห็นถึงสี่คน แต่ต่อมาพยานคนหนึ่งบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักกับพ่อน้องชมพู่ ส่วนอีกรายก็บอกว่าวันนั้นเขาขับรถสวนกับพ่อน้องชมพู่ที่กำลังไปนาตอน เก้านาฬิกายี่สิบนาที สิบเอ็ด ยังมีกรณีน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ซึ่งเคยบอกว่านอนหลับตอนช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป แต่ความจริงปรากฏว่าน้องสดิ้งไม่ได้หลับ ต่อมาแม่ชี้แจงว่าที่ให้ลูกโกหกสื่อว่าหลับเพราะห่วงเรื่องความปลอดภัย ยืนยันว่าตำรวจรู้เรื่องนี้นานแล้ว สิบสอง ความจริงใกล้ปรากฏเมื่อผลชันสูตรยืนยันชัดเจนว่าน้องชมพู่ไม่ได้ถูกทำร้าย และไม่พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ ในกระเพาะอาหารไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่ ซึ่งแพทย์ผู้ชันสูตรระบุว่าเป็นไปได้ที่เด็กพลัดหลงป่าจนขาดอาหารขาดน้ำจนเสียชีวิต สิบสาม แม้จะเกิดดราม่ามากมายแต่สิ่งหนึ่งที่พ่อแม่และลุงพลเห็นตรงกันคือน้องน่าจะเสียชีวิตจากการขาดอาหารอยู่บนเขาและทุกฝ่ายแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าเป็นไปไม่ได้ที่เด็กสามขวบจะสามารถเดินจากบ้านขึ้นไปบนจุดที่เสียชีวิตได้เองสุดท้ายนี้หากน้องชมพู่เดินขึ้นไปเองไม่ได้จริงๆคำถามก็คือใครที่เป็นคนพาน้องขึ้นไปและสิ่งที่จะบีบหัวใจไม่แพ้กันก็คือนับวันคดีนี้จะยิ่งเหลือตัวละครให้สงสัยน้อยลงไปทุกทีแล้ว ซึ่งล่าสุด ลูกลุงพลร่ำไห้ไม่อยากไปจากหมู่บ้าน เมียขอเคียงข้างจบคดีหาที่อยู่ใหม่ กรณีรายงานข่าวแจ้งว่าตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหาดีเอ็นเอแฝง ล่าสุดมีปมที่ระบุว่าพี่สาวของน้องชมพู่ไม่ได้หลับวันที่น้องชมพู่หายตัวไปแต่อาจไม่ได้หลับและเล่นโทรศัพท์อยู่ที่หน้าบ้านจากข้อมูลพบว่ามีการเล่นแอป TikTok จนถึงเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยไทม์ไลน์ของลุงชัยพลลุงของน้องชมพู่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีกลับมาจากสวนถึงบ้านและออกไปส่งพระที่วัดถึงเวลา สิบนาฬิกาซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่น้องชมพู่หายตัวไป อย่างไรก็ตามสรุปคำชี้แจงลุงพลที่ยังเป็นปริศนาเหลือเวลา เจ็ดจุดศูนย์หก นาที ซึ่งยังเป็นข้อสงสัยว่าลุงพลหายไปอยู่ที่ไหนและทำอะไรอยู่ โดยเมื่อลุงพลมาถึงวัดภูผาแอกได้เดินต่อไปยังศาลาการประเรียนจากนั้นมีการกราบพระและไปที่แคร่ยกขนของของพระครูบารัตน์และเดินกลับมาที่รถเพื่อนำเชือกรัดของที่หลังกระบะก่อนจะเดินต่อไปยังโรงครัวของวัดและมีการพูดคุยกับพระอธิการบุญมา รวมทั้งครูบารัตน์ก็เดินมาด้วย ตอนนั้นก็มีโยมแม่ออกของวัดอยู่ด้วยคือแม่ดอนแม่ทองลุงพลก็ไปหยิบกระสอบข้าวที่โรงครัวจากนั้นก็ยกข้าวไปที่รถกระบะจังหวะนี้ครูบารัตน์ยังไม่เดินตามมาลุงพลรออยู่ครู่หนึ่งจากนั้นพระครูบารัตน์ก็มาที่รถลุงพลก็ออกจากวัดโดยจับเวลาที่อยู่ในวัดได้ แปดจุดสองสาม นาทีรวมตั้งแต่ออกจากบ้าน สิบสี่จุดห้าสี่ นาที เมื่อย้อนคำสัมภาษณ์ของครูบารัตน์ถึงเหตุการณ์ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมสามารถสรุปได้ดังนี้สำหรับพระครูบารัตน์ระบุว่าเห็นลุงพลจอดรถจากนั้นเดินไปกราบพระจึงสั่งให้ช่วยยกกรดบาทขึ้นท้ายรถลุงพลเดินไปที่ครัวลุงพลเดินตามหลังมาไม่เกินห้านาทีลุงพลแบกกระสอบข้าวขึ้นท้ายรถกระบะ ล่าสุดวันที่ สิบสาม กรกฎาคมทีมข่าวเดินทางมาพบกับนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่กล่าวว่าส่วนเรื่องการย้ายออกจากหมู่บ้านตนต้องดูภรรยาและลูกๆด้วยหากย้ายก็คงไปที่ที่สบายใจอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่คับใจเป้าหมายหากจะไปก็คือบ้านเกิดสุดท้ายต้องดูที่ลูกกับภรรยาซึ่งป้าแตนก็บอกว่าสามารถอยู่ได้ที่บ้านกกอกและก็สามารถย้ายไปได้หากตนต้องการไปส่วนเรื่องบวชยังไม่ได้วางแผนว่าจะไปที่ไหนก็มีมองไว้บ้างแต่ยังไม่อยากจะพูดออกไปเดี๋ยวจะเกิดความไม่สบายใจกับวัด นางสมพรหลาโพป้าของชมพู่กล่าวว่าเรื่องนี้ลูกชายคนโตได้ยินเมื่อวานก็ไปสอบถามทำนองว่าพ่อจะย้ายไปไหนลูกชายก็บอกว่าไม่อยากให้ย้ายไปไหนอยากให้อยู่ที่นี่ลูกก็น้ำตาคลอซึ่งตนก็บอกว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้แทบไม่ได้ไปสุงสิงกับใครคนไหนคนดีเราก็ไปใกล้ชิดคนไหนไม่ใช่คนดีเราก็ไม่ไปใกล้ก็ไม่คิดอะไรมากส่วนที่น้องโอมไม่อยากให้ย้ายก็คิดว่าลูกเคยย้ายจากกรุงเทพมาครั้งหนึ่งไม่อยากจะย้ายไปที่ไหนเพราะสนิทกับเพื่อนแล้วส่วนตัวก็ได้คุยกับลุงพลแล้วก็บอกว่าหากลูกไม่ไปไหนลุงพลก็ไม่ไปส่วนตัวคิดว่าลุงพลคงพูดเพราะน้อยใจในโชคชะตาตนคิดว่าหากสามีตัดสินใจย้ายไปตนก็คงจะไปด้วยแต่โอกาสคงน้อยเพราะลูกอยากอยู่ตนเคยพูดว่าบ้านถึงจะเป็นแบบที่เห็นในภาพแต่ความสุขไม่น้อยกว่าใครมีความสุขที่ได้กอดลูกทุกวันหากจบคดีนี้ไปแล้วผ่านไปได้ด้วยดีตนจะไปทำบุญและกล่าวสาธุเป็นสิ่งแรก นายชัยพลซึ่งเดินทางมาพร้อมกับนางสมพรหลาโพป้าน้องชมพู่โดยมาทำธุระในตัวเมืองสกลนครซึ่งก็มีชาวบ้านขับรถผ่านจุดที่ลุงพลมาทำธุระเอารถมาซ่อมจอดรถทักทายให้กำลังใจลุงพลและโผกอดป้าแตนซึ่งชาวบ้านรายนี้ถึงขั้นน้ำตาคลอเบ้าจากนั้นก็มีการชักชวนลุงพลให้ไปที่บ้านเนื่องจากถูกชะตาและเห็นข่าวในวันที่ไปคำชะโนดซึ่งตัวเองมีความศรัทธาขอเชิญไปที่บ้านพักเนื่องจากมีสิ่งของที่อยากจะให้ทีมข่าวตามมาที่บ้านของชาวบ้านที่มาให้กำลังใจทราบชื่อนางสาวชัทมาเทพนิยมอ้างตัวว่าเป็นคนมีองค์ของเจ้าย่าศรีนคราบาดาลหรือเจ้าย่าศรีเมืองเป็นแม่ปู่ศรีสุโธ โดยนางสาวชัทมาได้นำหัวใจพระโพธิสัตว์เป็นดวงแก้วที่ใสสะอาดเพื่อให้คุ้มครองลุงพลระบุว่าตนขับรถจะกลับบ้านแต่ได้เห็นลุงพลเดินอยู่ข้างทางโดยเห็นสีเสื้อเห็นฝ้ายผูกแขนเลยคิดว่าน่าจะเป็นลุงพลจึงถามกับแฟนว่าเห็นหรือไม่ตอนนั้นตนก็ขับรถเลยไปแล้วก็กลับรถกลับมาใหม่ ส่วนตัวได้ดูข่าวอมรินทร์มาตลอดตนก็นั่งลุ้นคดีมาอยู่เรื่อยๆ ตนเห็นลุงพลก็อยากจะให้กำลังใจ โดยเฉพาะวันที่ไปคำชะโนด ตนเห็นภาพลุงพลยกบายศรีพญานาค แล้วเกิดลมพัด ตอนนั้นตนดูหน้าทีวี ตนศรัทธาในพญานาค ตนขนลุกขึ้นหน้าทีวีเลย ตอนนั้นเลยคิดว่าปู่ย่ารับรู้แล้ว ไม่ใช่แค่ปู่ศรีสุโธ และลงไปถึงเจ้าย่าศรีนคราบาดาล ซึ่งเป็นเจ้าย่าใหญ่ ว่าลูกท่านกลับบ้านแล้ว เชื่อว่าคำอธิษฐานของลุงพลได้รับการตอบรับ ตนเชื่อว่าคนดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง สัมภเวสีที่ไหนก็ต้องคุ้มครอง ตนยังคุยกับแฟนว่าหากตนมีรางวัลใหญ่จะไปบ้านกกอก เพื่อเอาของบางอย่างให้ลุงพล ซึ่งวันนี้เกิดบังเอิญเจอพอดี ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่แปลกใจ ส่วนตัวดีใจจนน้ำตาคลอตนตื่นเต้น เพราะอยากไปให้กำลังใจ คนเห็นแล้วเหมือนเป็นญาติกัน ตนไม่ทราบเหมือนกันว่ารู้สึกได้อย่างไร ตนเป็นคนที่มีสัมผัสที่หก พอเห็นลุงพลแล้วเหมือนเป็นญาติพี่น้อง ลูกหลานกัน ตนเชื่อว่าคนบุญต้องเจอคนบุญ ผีต้องเจอผี จึงอยากให้กำลังใจ ตอนกอดป้าแตนรู้สึกดีใจจนน้ำตาคลอ ใครจะเชื่อหรือไม่ตนไม่รู้ นางสาวฉัตรธรรมายังระบุว่า สิ่งที่ตนสัมผัสเหมือนเป็นกระแสจิตผ่านตน รับรู้ได้ว่าท่านต้องการสื่อสารอะไร ตนไม่ต้องการเข้าทรง ไม่เคยลงทรงให้ใคร เพียงแค่ตนมีของอยู่